สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้มี skin Sinestrea เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น skin Wave นะครับผมเป็น skin ตระกูลไอดอลอีกแล้วนะครับนี่ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เข้ามาในเกม RoV นะครับผมก็เปิดขายที่ 699 คูปองนะครับผมลดราคามาจาก 1,200 คูปองนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้มาซื้อแล้วก็รีวิวกันแบบชิวๆนะครับผมเราจะมาสุ่มครับผมเพราะว่ามันมีให้สุ่มตรงนี้นะทุกคนนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับผมมันจะมีชุดสุดคุ้มนะครับผมแล้วมันจะมี skin Sinestrea อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็กล่องละ 5 คูปองนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะต้องใช้กี่คูปองนะครับในการสุ่ม Sinestrea นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับการสุ่มนะครับผมก็จะทดลองด้วยความยินดีเลยนะครับผมมาเปิดไปก่อนละกันนะครับ50 กล่องแรกนะครับผมก็จะตีไปที่250 คูปองนะครับผมเราจะสุ่มที่50 กล่องละกันนะครับผม ถ้าเราสุ่มได้ประมาณแบบ150 กล่องก็คือแบบคุ้มแล้วนะครับผมเปิดปุ๊บ50 กล่องแรก ตกใจนึกว่าได้ไม่ได้นะครับผม50 กล่องเปิดไปแล้วมันเป็นการเปิดที่ง่ายดีนะครับผมถ้าเราเปิดอีก50 กล่องก็จะเป็น500 กล่องแล้วนะ ไปเปิดครับผม นี่เราก็เสียไป500 คูปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบต่อไปจะเป็น750 คูปองนะครับผมถ้าเปิดตอนนี้ไม่ได้ก็คือไม่คุ้มแล้วนะเรียบร้อยครับผมขาดทุนเรียบร้อยครับเพราะว่าตอนนี้เราเปิดไป3รอบมัน750 คูปองแล้วนะถ้าเราซื้อ699 คูปองก็คือได้ไปแล้วไปเปิดอีก50ครับ 1,000 คูปองจัดไป ต้องได้แล้วแหละ 1,000 คูปองยังไม่ได้นะครับทำไมเราต้องทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเนี่ยคือเรากดซื้อแต่แรกก็จบแล้วนะ แม่งไม่ได้เว้ยไป 1,250 คูปองครับ แม่งไม่ได้จริงนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนคูปองเรามีเยอะครับผมไป 1,500 คูปองนะครับผมไปสุ่มต่อนะฮะ เฮ้ย มันบั๊กเปล่าวะ <laughs> ไป 1,750 คูปองครับผม คือที่ผมซื้อได้2ตัวแล้วนะ ผมเริ่มสงสัยว่ามันมี Sinestrea อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่านะไปครับรอบนี้น่าจะ 2,000 คูปองแล้วนะ อ้าว ทุกคนว่าผมควรจะพอแค่นี้ไหมครับผมตอนนี้ผมเปิดมา 2,000 คูปองแล้วผมยังไม่ได้ Sinestrea เลยครับคือถ้าผมซื้อ Sinestrea เนี่ยมันจะได้3ตัวแล้วนะทุกคน3ตัวแล้วนะไป 2,250 คูปองไป มันมีจริงป่าวะกล่องเนี้ย เปิด50มันอาจจะเป็นเลขที่ไม่ดีไงตอนนี้เราใช้ไปแล้ว 2,250 คูปองนะครับทุกคนรอบนี้กูเปิด100กล่องแม่งเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มาดิ50กล่องไม่ได้อะรูดให้สุดครับรูดไปเหมือนบัตรเครดิตรูดไปเลยครับผม 2,750 คูปองครับรูดไปรูดไปรูดไปเรียบร้อยครับผมไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ย กูหามาเนี่ย เฮ้ย ไม่มีจริงปะวะ 3,000 คูปองแล้วนะ 3,000 แล้วนะ5ตัวแล้วนะจะ5ตัวแล้วนะ ทำอะไรผิดหรือเปล่าวะขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่
A few minutes later.
มาครับทุกคนเมื่อกี้ไปแล้ว 3,000 คูปองนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาต่อกันอีกนะครับตอนนี้เป็น 3,250 คูปองนะฮะ50 พอผมว่าน่าจะได้แล้วรอบนี้ มา 3,500 คูปอง
Waiting.
ไม่ได้วะมันมีจริงหรือเปล่าวะ โอเคครับทุกคน เราจะเปิดจนถึง 5,000 คูปองแล้วเราก็จะพอเถอะแม้ผมขาดทุนละ <laughs> รอบนี้ 4,000 คูปองแล้วนะครับผมเราจะเปิดอีกแค่3รอบนะครับทุกคนแล้วเราก็จะพอหยุดแค่นี้หยุดเถอะ ครั้งที่1ครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่3นี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะนี่ 5,000 แล้วนะ 5,000 แล้วนะเว้ย โอ้โหในที่สุดเราก็ได้ skin นี้กันแล้วนะครับทุกคนครับผมในราคา 5,000 คูปองนะครับโอ้โหเป็น skin ที่คุ้มค่าจริงๆนะครับผมซื้อตอนแรก699ก็ได้แล้วนะฮะมาทำให้มันยุ่งยากสมัยครับเนี่ยจบที่ 5,000 คูปองนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับ skin Sinestrea ตัวนี้นะฮะแต่เพื่อนๆคิดว่าสุ่มแล้วคุ้มค่าก็ลองดูคลิปนี้นะครับผม <laughs> แล้วเดี๋ยวก็จะรู้กันนะครับผมว่า 5,000 คูปองกับ 699 คูปองเนี่ยมันต่างกันเยอะขนาดไหนนะครับผมเรียกว่าเกือบได้ 10 ตัวแล้วนะครับผมถ้าเราไม่เอาไปสุ่มนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพื่อคอนเทนต์ในช่องเรานะครับ 5,000 คูปองนะครับผมสำหรับ skin Sinestrea ไอดอลตัวนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงหน้า draft ตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นอกจากที่เราจะมาสุ่มกันแล้วเราก็จะมาสอนในการเล่น Sinestrea ใน patch นี้กันด้วยนะครับผมก็อย่างแรกเลยครับ rune ที่ผมใช้จะเป็น rune Awake Spirit Dragon ว่าตีเร็ว 26 นั่นเองนะครับผมส่วนพลังแฝงผมจะใช้เป็นตายเกิดหรือไม่ก็ Curse of Death ก็ได้นะครับผม Curse of Death ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะฮะส่วนเซต item ผมก็จะเล่นเป็นเซตแรกเลยนะครับผม Soul Reaver นะครับผมแต่เกมนี้อาจจะต้องออกทอยนะครับเพราะว่าเจอซิลนะครับผมก็ค่อยไปแก้กันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เรามีท่าเต้นด้วยนะครับผมที่ไปเก็บมาเดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ทุกคนดูในเกมนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนบอกเลยครับว่ามีเสียงร้องเพลงด้วยนะครับ โอเคครับถ้าเราเข้าเกมมาแล้วเราก็อัพ skill 2ก่อนเลยนะครับผมสำหรับ Sinestrea นะแต่ว่าจริงๆถ้าแบบเล่น rank สูงๆระวังไว้ก่อนก็ได้ครับอย่าเพิ่งอัพ skill อะไรนะ ก็สำหรับป่าสมัยนี้ก็คงต้องฟาร์ม red เสร็จแล้วก็ไปจบข้างบนนะครับผมทันมังกรเล็กตัวแรกนะครับผมเกมนี้เราเจอซิลเจอเตลเซียนนะครับสำหรับการซีซีถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับเกมนี้เลยนะครับผมเพราะงั้นออกชิ้นแรกเลยครับ Sinestrea ต้องการ moving speed นะครับผมเพื่อไว้ใครตามนะครับโอ้วันนี้เรามีป่าเอ้ยเรามี support ช่วยตามนะครับผมอย่างนี้ฟาร์มไวเลยครับ จริงๆเราเก็บ stack แล้วก็ขว้างไปอีกหลุมหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเรามีแบบ support ช่วยฟาร์มเราตีธรรมดาฟาร์มไปเลยครับเร็วกว่า ไม่เปลืองเลือดด้วย
I'm awake.
มีโอกาสที่เขาจะเข้า blue เราเหมือนกันนะ ก็สำหรับ rank ที่เพื่อนๆรับชมอยู่นี่ก็ประมาณ rank คอน 25 ดาวในดีผมนะครับมากับคนดู 4 ท่านนะครับผมไม่รู้กี่ดาวนะครับเปิด first blood อย่างรวดเร็วนะ มีทอนเม็ดฟ้าด้วยนะผมทีมเรา นี่ก็ ขว้างไปเลยครับ
Is there like
เพราะว่า
strawberry cake after the show?
ต้องเน้นฟาร์มไวแหละ แค่หลุมแรกนะครับที่ฟาร์มช้าหลุมอื่นๆก็ช่างมัน นี่เราฟาร์มเร็วกว่าซิลแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเรามี support ช่วยฟาร์มนะครับ อาจจะบวกได้นะช็อตเนี้ย เป็นเตียวเซียนนะครับโอกาสหนียากแล้วก็เป็นทาชิด้วย ใครครับผม ใครสัก3 ทีแล้วก็ปาระบอด อะไรเราปาระเบิดแล้วก็ไปเอากอนเล็กกันครับซิลใกล้จะจบแล้วแต่ช็อตนี้ผมน่าจะ fight ได้นะเพราะว่าผมเวล4นะครับผมต่อให้ผมโดนสับโดนแข่งอะไรผมกดสับเลือดก็น่าจะสวนได้นะครับ ตัวเลเวล4เราใช้ได้เลย โอเคตายครับ ตายฮะโอ้ยตายเปล่าโอ้ไม่ตายถึงเลือดกลับปุ๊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 บไม่ตายจริงๆ timing นี้ต้องเป็น timing ของการสลับเลนแล้วนะครับผมก็คือทอนเขาจะมาเอามังกรเล็กตัวแรกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็สลับไปเลนล่างเลย ผมตามไม่ทันนะครับผม
It's always a party
เนี่ยต้องให้โอเมนสลับแล้ว
with Wave.
ถ้าทอนเขาเป็นงานเขาจะเดินตามมาเลยนะครับต้องให้โอเมนสลับแต่ถ้าโอเมนเวล4ช็อตนี้ก็อาจจะ fight ได้ อันนี้ถือว่าเล่นเป็น เดี๋ยว มาไงเนี่ยสับเลือดเลยครับจะตาย ดอกวืดอย่างนี้ first blood ครับ first blood เดาไปแล้วครับผม first blood แล้วเฮ้ยมัน dash ไปแล้วนะเพื่อนบวกได้บวกได้บวกได้ dash ออกหนึ่งทีครับ ตุ่ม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  damage ไม่ค่อยมีนะต้นเกมแต่ตอนนี้ถ้า fight เราน่าจะแห้งนะครับผมแต่ตัวละครอย่างซิลนี่ late game มันตันนะครับผมแต่ตัวเราคือตบหมดนะ late game ทรงซิลซิลเนี่ยมาเถอะ โอ้โหหลุดด้วยโคตรจะฮา ไปความพลาดก็ต้องแก้วะ เวลาแบบมาอัดคลิปใน stream ด้วยนี่มันรู้สึกทำไมมันยากจังเลยนะ ลง stream เนี่ยอัดแป๊บเดียวได้นะครับผมว่ามึงหลุด2 รอบมึงแกล้งกูปะเนี่ยโอ้โห อันนี้อย่าไปทำตามนะครับคนมันพลาดก็คือพลาดนะครับไม่แก้ตัวนะ ไม่รู้ว่าเกมมันตั้งใจแกล้งหรือว่ากูพลาดเอง ตรงกลางต้องระวังนิดนึง อันตราย
It's always a party with Wave.
ระวังฟีดครับ มีโอกาสตายให้โดนฟีด เช็คเลสซะหน่อย7 วิซิลอยู่บนนะถ้าผมขึ้นไปข้างบนไม่น่ามีอะไรนะครับผมไปรอเลสแล้วก็ไปทำล่างเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเสีย buff อีกจะแห้งเอาแค่นี้ก็จนอยู่แล้ว
<laughs> I'm awake.
อาจจะได้ตอดไฮยาเตะซ้าย4ตัวนะครับผมเราครบ5ก่อน เพราะไฮยาเตะอยู่ขวาอยู่เลย ซึ่งอาจจะบวกได้ ถ้าเพื่อนเล่นให้หน่อย โหพิษ2สยองขวัญทาชิอันติแล้วด้วยขึ้นป้อมชัวร์ ตายครับ ฮายาลำแล้ว flicker แล้วด้วย ตายครับฮายา อุ้ยพอเล่นมายาโอเคมันไม่เอาสุดครับช็อตเมื่อกี้อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมต้องสลับเลือดไฮยาเตะนะครับผมอยากให้ป้อมมันยิงเยอะๆผมจะไม่ได้ stun ให้มันยิงเพิ่มอีกนัด damage ป้อมมันแรงนะเว้ยตอนนี้เราก็เป็นเงิน1แล้วนะครับผม ถ้าโอเมนจับก็อาจจะตบได้ รอ wave หน่อยเพื่อนขอบคุณครับโอ้โหไม่ได้ตั้งใจรอเลยนี่ว่า ถอนก็รวยโอเคเฮ้ยได้เอา
Is there, like,
dark เลยช็อตเนี้ย
strawberry cake after the show?
ผมเห็นข้อมูลข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับ support เขาก็อยู่ล่างด้วยถ้า sup เขาไม่อยู่บนผมคิดว่าเขาก็น่าจะ อยู่แถวข้างล่างแหละแต่เมื่อกี้มันอยู่ตรง นี้นะ
I'll light up the cosmos.
แต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้ารีบเอาก็คือได้อะต้องตัดสินใจอะไรไวๆหน่อยนะครับผมเล่น RoV ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดจุดไฮไลท์สำคัญของแต่ละการกระทำ
Has been defeated.
บนน่าจะแตก
Gotcha.
แต่โผล่บน3ก็น่าจะได้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะปาเลือดไปใส่ไอเตียวเซียนนะครับเอ้ยไม่ครับต้องเอาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้อะไรสักอย่าง คาชิได้ไปแล้ว2ทีนะใครได้เขาน่าต้องอันตีหนีนะ โอเคครับผมถือว่าเขาจ่ายแล้ว แต่บนแตกและบูก็อาจจะหาย เล่นค่อนข้างลำบากนะครับผมโดน invade ต้นเกมไงป่าเขาเล่นสบายสบายแต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละ
Always a party
เล่นอย่างยากโอ้โหมึง
with waves.
skin ฮาปะเนี่ย
<laughs>
จริงผมปล่อยให้เขาสับได้นะแล้วก็กดสับเลือดแต่เสี่ยงตายอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเขาสับผมสับเลือดไม่ได้
And waves.
ของยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเงินเขาก็นำด้วยผมก็เลยไม่กล้าเล่นขนาดนั้นแต่ก็ late game เดี๋ยวเจอกันนะน้อง รีบเอาเลสเลยครับเพราะว่าเขาตีล่างเสร็จเขาน่าจะมาเอาเลสผมต่อ เอ้าซิลตายวะเฮ้ยตรงกลางนี่ตายได้นะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
มาไหมเตียวเซียนมาหน่อยเถอะ ไม่ได้แล้วครับขวาเข้ามาแล้วโอ้โหตาย เพราะว่าล่างมันเพิ่งแตกไงถ้าเราแบบไปเปรี้ยวแก๊สมากน่าจะโดนซ้อน
I'm a quick learner.
ผมทำ damage ไปเลยดีกว่า โอมนี่อาร์มครับผมอาจจะโดนเตียวเซียนฟีดนะช็อตนี้ต้อง reflex ไวๆนิดนึง อาจจะอยู่บนหน้าผมด้วย
It's always a party with waves.
เอาก่อนเตียวเซียนออกครับ ตาย สวัสดีฟอร์เรนโอ้โห flicker ใส่เลยวะสับเลือดครับ
Arcane Melody!
โยกน้องโยกโยกโยกย้ายสายสะโพก
An enemy has been defeated.
เขาจ่ายใส่เราเยอะไง skill ตามก็ค่อนข้างน้อยแล้วถ้าเขาลำเก่งกว่านี้ผมน่าจะตายแหละ โอกาสตายเองโอเคได้ Omni Arm เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเป็น ทอยเลยครับ ฝั่งตรงข้ามมี2 mage ทั้งเตียวเซียนทั้งซิลออกทอยมายังไงก็คุ้มครับผม ซิลเขากันบ้านช้านะเนี่ย 1 2ที ถ้าวิ่งทางนี้มีโอกาสตาย3 4บึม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  อีกหนึ่ง stack ตายเลยนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่ากดดันได้ดี ต้นเกมเรายับไงแก้ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว ถ้าเขาคุมเกมดีๆผมอาจจะแห้งกว่านี้เยอะเลยครับเขาเวียดรัวๆน่าจะสับแล้วช็อตเนี่ย อาชีพติซิลสับ มันนัวขนาดนี้เราเล่นยากนะ
Enemy has been defeated.
รอคว้างเลือดเข้าไปแจมดีกว่าครับ
X.
น่าจะได้ Dark Slayer นะครับผมช็อตนี้แต่อาจจะต้องเรียกเพื่อนมาหน่อย แล้วก็เลนบนก็ดันแล้วด้วย ผมไม่น่าตายฟอร์เรนนะ ลากเลือดใส่ครับ พยายามฟาร์มให้มันเป็นทีแล้ว2กอง2กองนะครับผมเล่น Sinestrea มันจะทำให้เรารวยถ้าทำบ่อยๆเนี่ยผมว่าได้แล้วแหละ โอเคแล้วก็ speed เลยครับผมโอ๊ย
I'll light up the cosmos.
ก็ใช้ไปเยอะอยู่นะ น่าจะตายนะ ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
Supersonic!
ต้องดูหน่อยนะว่าเราจะโดนอะไรตอนนี้เรามีสับเลือดนะครับโอกาสที่จะโดนซิลสูงโอเคเขาอันนี้ไปแล้ว
Team has destroyed a tower.
ฟรีสดเลย หลบก่อนหนึ่ง step
Onslaught.
ตอนนี้ได้ครับเจอใครรีบกดสับเลือดเลย เรามีพญานาคด้วย ข้างล่างน่าจะตายวะ
An ally has been defeated.
โอ้ ตาย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยไลออนโซนดีครับมีรถถังด้วยอย่างนี้ป้อมแตกนะครับผม แล้วก็ถอยเลยครับไม่ได้อะไรมากกว่านี้แล้วถ้าฝืนเล่นมีโอกาสโยนครับผมเขาเกิดแล้วด้วย เพราะว่าเนี่ยเป็น timing เอาคืนของเราแล้ว ต้นเกมโดนเยอะตอนนี้โดนคุมหมดแล้วนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เรา speed ตบได้หมดเลยนะถ้าฟอร์เรนไม่ช่ำยังไงก็ฆ่าเราไม่ได้นะครับตอนนี้แต่แล้วเราขึ้นเป็นดาบแดงเลยครับผมแต่ถ้ากลัวก็ออกก่อเกิดแต่ผมคิดว่าถ้าเราไม่ค่อยตายเราก็ออกดาบแดงก็ได้ครับ เล่นเลยครับช็อตนี้
An enemy has been defeated.
ตายครับผม
Melodic
เลือดแดด 1 2 3 4 5แดดไปคว้างเลือดครับ
Destroyed a tower.
อ้าวไม่ทันวะ โอเค1ฟีดครับผม2ฟีดแล้วเขาฟีดหมดแล้วนะตอนนี้ ถ้าจะเล่นตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาแบบชนะก็เล่นกลางดีกว่าเพราะตอนนี้เราคุมหมดแล้ว หลบฮายาไปก่อน1 step โชว์ให้รู้ว่าเราก็มี movement ที่ดี น่าจะเล่นแล้วแหละช็อตนี้ โอเคไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ไล่
Chroma Blast!
5 6 7 แดดไปคว้างเลือดครับเผื่อฟุกโดน
Chroma Blast!
จริงๆเลือดน้อยๆแบบนี้แบบล่อซิลได้นะครึ่งหลอดเนี้ยเพราะว่าเราไม่เห็นซิลด้วยว่าอยู่ไหนโอ้โห ซิลถือดาบว่ะ ไม่เอาตัวนี้เฮ้ยซิลถือดาบจริงๆเราออกตัดเลือดก็ได้นะครับทุกคนว่าไปแล้วเกมนี้เรายังไม่ได้กด warp เลยนี่หว่าผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าเอฟเฟกต์ warp มันจะเป็นยังไงอะแต่ถ้าเรา warp ตอนนี้เพื่อนน่าจะตายแล้วโดนด่าหมดทั้งทีมอะ
An ally has been defeated.
แห้ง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 แล้วแห้งแรงครับผม
An enemy has been defeated.
ผมคิดว่าดาบแดง อาจจะแรงไปหมายถึงแพงไปนะอาจจะต้องออกตัดเลือดเอาไว้สู้ฟอร์เรนนะครับ
Melodic flux.
ไม่ละดาบแดงก็
Arcane wave. Melodic flux.
โอ้เวลาดึงดาบออกมามันแบบควัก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 ตอนนี้แหละครับไม่มีอะไรทำ warp โชว์ได้ครับผม นี่ เป็นตัวใส่ด้วยโอ้โหอย่างที่มีแผ่นดิสอยู่ข้างหลังกันได้ป่าวะเพื่อน ตัวเอฟเฟกต์ warp ไปแล้วอ่ะ แกรอทันทีครับไม่งั้นโดน freeze โอเคผมคิดว่าอันนี้น่าจะมีปิดป้อมเฮ้ยเรามี ปล่อยกลางไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมไป split ขวาแล้วแต่ก็ Slayer ขึ้นตอนนี้นะครับจริงๆให้เพื่อนไปแบบแย่ๆขัดๆได้นะ แล้วเราก็รีบดัน wave มันเป็นวิธีการเล่นแบบ pro player นะครับผมเรียกคนกลับมา แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอา dark แทน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีคนกลับมากันนะครับผม แล้วเราก็ดูเลยว่ามีกี่คน1 2ถ้าโผล่แบบสัก4เงี้ยก็ได้เลยนะ นี่เพื่อนเปิดรอแล้ว wave ขวาก็ดันอีก wave หนึ่งนะครับผมอ๋อแล้วเพื่อนเราก็ไปขัดด้วยเป็นงานครับอย่างนี้เราน่าจะได้ dark แล้วแหละ นี่เรารีบระเบิด dark เลยนะครับผม
Strawberry.
ก็ Slayer 15 นาทีโคตรสำคัญครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยเป็นอะไรกับผมครับเนี่ย หาเลือดครับฟาร์ม creep แถวๆนี้แหละไม่ไกลไม่ไกล ในใจเธอ
An ally has been defeated.
มายา ตายเหลืออะไรซิล
An ally has been defeated.
ทาชิ ฟอร์เรน มาช่วยกันแบกดีกว่าทอน เข้า late game แล้วครับต้องเปลี่ยนของแล้วนะเปลี่ยนโบเคนครับผมเป็นมูล่าครับ ก็ Slayer ก็มาด้วย wave ต่อไปน่าจะต้องไม่เคลียร์นะ พยายามรอเพื่อนเกิดเอ้ยเล่นเลยเหรอวะโอ้ ถ้าทอนเราใจถึงขนาดนี้เราก็น่าจะต้องไปให้ถึงนะครับเพราะว่าถ้าใจไม่ถึงก็ไปไม่ถึงไง
It's always with me.
แต่ จริงๆมันโดนทาชิไล่จนตายได้นะทอนเล่นเสี่ยงมาก
Super Sonic
เฮ้ย
has been defeated.
เฮ้ย
Double kill.
เอางี้เลยเหรอเพื่อนโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เอาเลยเหรอ เกินไปเปล่าพี่ชายบัตรลิชอลจะได้โชว์ไหมถ้าเต้นยังไม่ได้ใช้เลยถอยมาก่อนเต้นแม่งตรงนี้แหละ
Relax.
เอ้า
I'm a quick learner.
หวัดดีเพื่อนมาเต้นด้วยกันเปล่า เอาปะล่ะแต่กูมีสับเลือดนะ เขาเข้ามา ผมคิดว่าผมไม่น่าตายถ้าผมสับเลือดทัน โอเคเรากดท่าเต้นไปแล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วครับว่าท่าเต้นมันมีเสียงเพลงด้วยเหมือน skin อื่นยังไงเล่า แต่ตอนนี้เราต้อง end แล้วเพราะมันจะเกิด5เดี๋ยวจะ fight สุดท้ายกันดี 17 นาทีที่ยากลำบากของ Sinestrea ผมอยากกด ulti ให้ทุกคนดูจังเลยนะครับแต่ก่อนจบเกมผมกดได้ครับผม ซิลน่าจะลงไปแดนครับ ได้แล้วครับผม7แล้วครับ เรามีลูกแก้ว7ก้อนแล้ว
Has been defeated.
กูกดไม่ทันเฮ้ยถอยถอยกูขอกด ulti ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ mega creep เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปกด ulti ให้ทุกคนดูในโหมดฝึกซ้อมละกันนะครับผมสำหรับ Blood Ritual กดตอนสุดท้ายไม่ทันวะ ไอ้ MVP อันดับหนึ่งโอ้ชนะต่อเนื่อง 24 ครั้งนะครับผม สมแล้วที่เป็นดีกิตงายนะฮะ 20% นะครับ damage น้อยนะครับผมไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าต้นเกมผมโดนเยอะครับผม <laughs> โดนหนักจริงนี่สกอร์สวยครับ717นะครับ7214อันนั้นเป็นแมตช์สุดคูณนะครับผมสกอร์ MVP 11.8 นะครับผมนี่ก็เป็นเซต item นะครับผมที่เอาไว้เจอกับพวกป่าเวทหรือว่า mage เยอะๆนะครับผมก็ออกทอยนะครับผมแล้วก็ดาบแดงนะฮะจริงๆก็เกิดแทนรองเท้าก็ได้นะครับถ้าแบบจะจบเกมนะครับผม damage 20% นะครับผมก็สำหรับเกมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กด Blood Ritual เลยนะครับผมหรือว่าตายเกิดนั่นเองนะครับผมก็จะมากดในโหมดฝึกซ้อมให้ดูนะครับเกมเมื่อกี้มันค่อนข้างตึงนะครับผมแล้วก็กดพลาดตอนสุดท้ายด้วยนะฮะนี่นะครับผมก็เป็น Blood Ritual นะครับผม
This isn't my final stage.
ตุ้ม สวยงามจริงๆนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปรีวิว Sinestrea นะครับด้วยการสุ่มแล้วก็วิธีการเล่นหรือว่าสอนเล่นให้ทุกคนนะครับผมถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ